โอเคครับ
ช่วยกันยก ลองยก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  ยกมา
ผมถืออันนี้เบาหน่อยนะ
ใคร ครับท่านนายกสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคและ
ชีวิตแล้วนะตรงนั้นสำคัญ
ทางสมาคมนักข่าวเนี่ย
เอามาเอา
ได้
ได้
เนี่ยได้อยู่ผมเห็นอยู่ไม่เห็นนะ
เห็นไหม
เห็นไหม
ข้าวสาร
เบรกมาเนี่ย
ข้าวสารมาวางไว้ตรงไหน
ถือเป็นภารกิจที่ดี
ครับยังไงก็ในนามของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลด่านนะก็ขอขอบคุณท่านนายกครับ
ได้หลายวัน
กลัวไข่ลวก
พวกผมไม่อยู่เนี่ยท่านนายกของด่านก็ยังดูแลพวกเราอยู่ไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว
แล้วทำไมไอ้ช่องใหญ่ไปเอาห้องน้ำมาปิด
มา2 อาทิตย์ก็เข้ามาแหละมาดูแล
เป็นโดนอะไรหรือว่าเป็นเอง ครับ
กาชาติเนี่ย
กี่คนบ้านอยู่กี่คน
ให้นะ
แม่หนูก็ต้องอยากได้แต่
โอเคนะครับผม
แล้วฝนตกคุณยายอยู่กันยังไงคะ
ก็เวลาเอาทำให้เอาพลาสติกปูมุ้ง
อช
ติกคลุมหลังมุ้งแล้วเวลามันตกก็เอากระมังรองบนหลังมุ้งอีกทีนึงพอมันท่วมแล้วเราก็เอากระมังเทน้ำทิ้งแล้วเราก็เอามารองอีกทีนึงถ้ามันตก
แล้วสังกะสีประมาณกี่แผ่นครับเปลี่ยนใหม่
หลังนี้
น่าจะปรับปรุงให้คุ้มหน่อยให้ดี
หลังที่นอนฮะ
30 กว่าแผ่น
30 กว่าแผ่นก็ไม่กี่ตังค์
เรานอนหลังไหนครับ
นอนหลังนี้แต่ก็ร่วมเหมือนกัน
ร่วม
เข้าไปถ่าย
รั่วหมด
ก็ทำตรงโน้นแล้วเตะเราทำตรงนี้ใหม่
ทางศูนย์ก็จ่ายมา
คนพิการดูแลคนพิการเลย
ทำยังไงได้
แล้ว
ตู้
รถที่ชนเราก็ชดเชยให้เราเท่าไหร่
ไม่ได้
ไม่ได้
ก็รถไม่มีทะเบียนแล้วยังไงกันก็ไม่รู้เพราะตอนที่เราชนเราก็สลบเราไม่รู้ว่า
เสียโอกาส
ว่าคนชน
เนี่ยคนที่
เราก็ไม่ได้อะไร
เข้าไม่ถึง
ใช่
เข้าไปถึงกฎหมาย
เพราะว่า
นะ
เอาระวังหัวกันนะ
พี่เขาลูกกตัญญู ดูแลแม่
เนี่ยตรงเนี้ยคมมากนะเนี่ยใครจะชนเมื่อกี้ดันนี่
ร้อนหอบหอบอ้าปากหอบเลยเนี่ย
ตอบดูโชย เขาให้เราต้องไปสู้ในชั้นศาลเอา
แล้วรถเรา
ข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคเนี่ยมีนโยบายในการโครงการปันรักปันสุขช่วยเหลือผู้ทุกข์ยากแล้วก็ให้คำแนะนำเท่าที่จะทำ
การมาครั้งนี้ถึงแม้ระยะทางมันจะลำบาก
แต่มาด้วยใจ
แต่พวกเราก็ไม่ย่อท้อ ที่ใดมีความลำบากที่นั่นต้องมีสื่อมวลชนเราไปถึง
เนี่ยครับนายกที่ดูดิเราเดินดีเดินขาดีเราลำบากเลย
ด้วย เป็นกำลังใจ
เนี่ยเขาไป
สู้
เพราะฉะนั้น
ครับก็ขอ กราบสวัสดีและก็ขอขอบคุณท่านนายกสมาคมนักข่าว หนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคครับโครงการปันรักปันสุขช่วยเหลือผู้ยากไร้ครับครั้งที่1พ.ศ. 2566 ครับผมเองนายสำริดจันทรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองด่านก็รู้สึกนะยินดีนะเป็นอย่างยิ่งนะที่มีโครงการดีๆนะอย่างนี้นะมาเยี่ยมเยียนมาดูผู้ยากไร้กลุ่มเปราะบางนะผู้ที่ติดเตียงซึ่ง เขาก็ ไม่ได้ไปไหนกันนะ ก็อาศัยหน่วยงานพวกเรานี่แหละนะคือที่ต้องช่วยกันดูแลครับยังไงก็ขอขอบคุณท่านมากครับนะครับแล้วก็โครงการดีๆอย่างนี้ยังไงมีมาอีกนะครับเพราะว่าไงประชาชนจริงๆแล้วเนี่ย บางครั้งเราอาจจะไปกันไกลๆแต่เราอาจจะลืมใกล้ๆคนใกล้บ้านเราก็ได้นะบางทีเนี่ยยังมีอีกเยอะมากนะที่เขาต้องการความช่วยเหลือนะจากพวกเรานี่แหละนะที่ยังมีกำลังและมีศักยภาพกันอยู่นะที่จะช่วยเหลือได้นะผมเองในฐานะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลด่านก็ขอขอบคุณหน่วยงานท่านมากทุกๆท่านนะครับ ขอขอบคุณมากครับผม